ไอ้ตาเอตัวเอง ไอ้ตาเอตัวเอง
เฮ้ย
บอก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 
เออ
อีนี่ตาย
นี่มันจะลงมาวะพี่
ดีมันหมดแล้วหมดแล้วไปเลย
ลงเต้มันจะลงมันจะลงเต้
เฮ้ย
Let's go baby let's go เฮ้ย
ไอ้ที่มันตายห่าเลยอ่ะ
นี่ต้องโดดลงข้างล่างไว้ตา
ใช่เหรอ
เออลองดิ โง่
เฮ้ยเหี้ย
มึงเดินไปก่อนดิ เดี๋ยวกูเดินตามเออ ลิมิตทีมกูวางกับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ควายนั่นเดินตุยเลยเหี้ย
เฮ้ย
เอ้ย
อ่ะครับเอาละฮะเอาละฮะเอาละฮะ
ไอ้เจมึงรีบโดดไปถึงอันกลางให้เร็วที่สุด ไอ้ตายแล้วเดี๋ยว
อ๋อกลับมา เฮ้ยบล็อกมาดิพี่บล็อกมาดิ บล็อกเยี่ยตายวะ
ไป
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
ก็ไปดิ ไป
จะพอ
ก็ไปดิตีน
เอา
ไอ้ เรื่องมึงต้องกดเอาไว้ตรงเนี้ย
ไม่กดไม่กดมาเดินผ่านไปเดินผ่านไปไปอีกฝั่ง
เดี๋ยวไปเล่นด่านสองกันดีกว่าทุกคน
เฮ้ย
อุ้ย เอามันตายเลยเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ยโง่เลย ไม่โง่
ไปเลยรอเฮียไปเลยเหมือนได้
เฮ้ยเอาวะ
กว่ายี่เนี่ยจะหมุนได้ไม่ใช่กูดิพี่
ใช่เหรอ
เออมันจะหมุนได้ไม่ใช่กู
ลองดิลองดิ
ปอปิปอปิปอปอปิปอ
ปล่อยไปกูว่าแล้วปล่อยไป
เชี่ย
เฮียหมดแล้ววะ
เฮ้ยพี่โดดตรงกลางดิโดดตรงกลางไม่โดน
ว่าน่าจะโดนนะมั้ย
เออมันไม่โดนเป็นจุดศูนย์กลางไอสัตว์มือเรียนมาจริงไม่ได้วิศวะ
แต่ตัวมึงหมุนนะ
จุด อะไร มันหมดแล้วมีแค่อันเดียวไหมล่ะ
เออพี่หมดแล้ว
ว่ามันโดดไม่ถึงหรอไอ้เหี้ย
หมดแล้วไอ้พีท
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
โดดไปเถอะมันเนี่ย
โอ๊ย
ยี่กูเอะ ยี่ก็ตีสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าตกใจ
เฮ้ยตัวเฮียเลยอะ
เฮ้ยอย่าดันอย่าดันอย่าดัน
ยิงมัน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 
เฮ้ยกลัวเฮ้ยแล้วกลัวเฮ้ยแล้วกลัวเฮ้ย
สวยสวย
ตัวเฮียแล้วไอ้สักคนโง่ไอ้เฮีย
Enemy spotted
อ๋อ
Enemy spotted
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
ก้มก้มก้ม แต่ว่าแต่เสียงเพลงดูเหมือนไม่มี
เฮียแบบอินเดียนาโจนเหรอ
มันมีปืนเลยเหี้ยมึงอย่าเดินไปเก็บด้วย
เออ เฮ้ย
นั่นน่ะ
คมคมคม
เมสหนึ่ง
ไปสวยสวยจอนี่สวยจอ
ที่เจส่งไปล่าสุดอะพี่
ใช่ใช่ที่มันมีสองภาคอะไรเล่นภาคแรกอยู่
นี่ ตอนนี้ถอยหลังมาเอ้ยจอนี่ระวังระวังระวังหนามระวังหนาม สวยเดินมาเลยเดินสวยสวยสวยเพื่อนสวย
อันนี้คือจะไปไหนเนี่ย
ไปเอาไปกดเอ็กซ์สวิตช์ข้างบนเห็นปะ
อ๋อเออว่า เนี่ยอ๋อ
ส่งคนกระโดดไปคนนึง เฮ้ยขยับอีกนิดนึงพิษ ขยับไปข้างหน้าอีกนิดนึงถึงปะเอ้ยสวยสวยสวย
เฮียต้ามึง AFK นี่ทำเฮียอะไรวะ
กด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 
เออ
เฮ้ย
สาย เดี๋ยวลงไปเพื่อน
ก็นี่ไงน้ำก็น้ำตอนแรกที่เราไปไม่ใช่หรออ๋อไม่ใช่นี่ว่า
รีบไปเลยเล่นดิ่งลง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 
อ๋อมีทางอีก เฮียเฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยแล้วไอ้คันโยกนี่คือไปทำอะไรอ่ะ
อ้าว ไม่ใช่ทางนี้ว่ะไอ้เฮีย
อุ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้กลับ
ปวดนะ
กลับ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 
เฮ้ยเฮียตรง
โอ้ ย
โอ้โอ้จะตาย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 
เจทางนี้เจ ลงไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนเอาไม่ได้เฮียต้องไปอีกต้องไปอีกต้องไปอีก
ไหนวะได้ทางไหนวะ เฮียไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูว่ากูมาตรงที่มันเป็นประตูเปิดปิดเปิดปิดอะ
เจตามกูมาเจเจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง
ไหนวะเต้ไหนวะไหน
ผีพายผีพายผีพาย
เฮ้ยผีไป
เฮียจะตายแล้วต้องไปทางไหนวะเนี่ยชิบหายละ
หรือมันให้เรามาแค่คนเดียววะ
ยังไม่ลงไปนะ
เออกูว่ามันน่าจะให้เรามาแค่คนเดียวนะมั้ย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ
เอ้ยกูตาย
<laughs> โง่จริงๆเลยเหี้ย
๊ ด
กลับทางไหนวะเนี่ย
พี่จะลองโดน damage ดู
ไปพีทดูกูดูพีทดูกู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไงต่ออ่ะ
อะไรอ่ะเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ฮะ
เอ้านี่ไงมันพามาที่นึงแล้วเนี่ย
ไปต่อ อ้าว
ไม่มันต้องเด้งขึ้นไปข้างบน
เอ้ยไม่ใช่ดีกว่าเออว่ะ
อาร์ตไปโชว์ให้เขาเห็น
ปอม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 
อาโชว์ดิอาร์ต
อาร์ต
ยิงตกตรงนี้
พี่รู้ผม ตกลงมาตรงนี้ประมาณ5 รอบแล้วพี่
สวย
ไปเรื่องไปเลย
สวย
ดีเถอะเพื่อน
วางแถบวางแถบ
เอ้า
ไอ้ควายเลย
โอ้โห
มึงไม่มองกูเลยโง่
มันทำไงได้พีท
แล้วกดตัว E พี่
อ๋อต้องมาตัวอีเหรอ
เออดิควายมันจะรีบไปไหนอะไอ้เหี้ย
อ่ะกูก็ไม่รู้อ่ะกูก็ปั๊ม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 
ที่เสียสละ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใครกดอะ
ทุกคน อ้าวไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ตายวะ
เหี้ยตกใจ
อ๋อมันเป็นเวลามันเป็นเวลา
โอ้
ประตูที่
ไม่หา ประตูลับประตูลับ
แอบซ่อนจำเป็นต้องมีชีวิตอยู่จำเป็นต้องเห็น
หาประตูลับ
ประตูลับที่ถูกซ่อน
เอาวะ
ก็แน่ล่ะ
ประตู
ในน้ำเหรอ
ลับอยู่ในไหนวะ
อยู่ในน้ำปะวะ
เฮ้ยอยู่ในน้ำจริง
เออ
เอ้ยมึงต้องกดก่อนเว้ยมันต้องกด
อันนึงขึ้นหายใจขึ้นหายใจกัน
เดี๋ยวกูกดให้เต็มตัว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 หาช่อง
เออมา
เดี๋ยวกูกดให้
ไอ้วอต้า
เนี่ยตรงเนี้ยเจตรงเนี้ยเจตรงกูเนี่ย
อ๋
อ๋อโอ้โห
เฮ้ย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 
อ
ไม่ทันไหวเหี้ย
ไอ้ยี่ช่วยกูด้วย
เนี่ย
พีท
กูด้วยนะ
ตาพาไปพาไปตรงนู้นเฉยเลย
ก่อนพีทก่อน
อนาตาวอเตอร์
เหี้ย
อ้า
ที่เข้ามาไม่ได้
เอ้ยดูอาร์ดีดูแอมมันวิ่งดิ
พี่รู้จักปอปอมปั๊มปิ๊บปอมอะไร
อ้าว
เฮ้ย
ติดอะไรวะ
เรียบร้อยไอ้ควาย
เฮ้ย
ทำไมมันสูง
ติดข้างบนพี่
ทำไมมันสูงจังวะอาร์ตไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ยปอมปอมปอมปิ๊บ
นั่นน่ะเดี๋ยวกูก็อยากรู้เหมือนกัน
ปอมปอมปอม
อ่ะเดี๋ยวกูนำไปก่อนให้เดี๋ยวกูนำไปก่อนให้
มันสูงจังวะ
เจ็ดแม่มันสูงจังไงเหี้ย
เห็นที่มันเป็นเถาวัลย์ปะมันมีห้องอยู่ข้างในเว้ยแล้วมันก็มียาอยู่ขวดหนึ่ง
อ่าฮะ
เฮ้ยมันสูงจังไออาร์ต
แล้วก็ปืน
เอ้าไอ้เหี้ยนี่มัน
มันมีปืนเกกันนะมันมีเกกันอยู่
พอย ไอ้สัตว์ไม่ต้องหันมา
อาร์ตไม่ต้องอาร์ตอาร์ต
อ่านิ่งๆนะนิ่งๆนะโอ้
อุ้ยโอ้โห
ย
นี่
ไม่ใช่วะ
ไม่
ไงพวกโง่มึงจำประตูที่กูเปิดเล่นได้ไหมพีท
มันคือมันคือประตูอะประตูที่มันติดที่ไอ้ต้าเปิดเล่นอ่ะ
ประตูที่กูเปิดเล่นอ่ะ
เอามึงเจอแล้วเหรอมึงเจอแล้วเหรอ
เออขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
อุ้ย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 
เรียบร้อยโดนแก๊งแบงเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โหผีเพียบเลย
เรียบร้อย
เอาไปปั๊ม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 
พี่เห็นปะพี่เห็นประตูปะ
อ๋อประตูเฮียเนี่ยเหรอ
เออไอ้ต้ามันไอ้ต้ามัน
อ๋อเหี้ยเมื่อกี้กูลงยังไง
ไอ้นี่มันจะวิ่งหนีมันยิง อ่า
ตรงนี้ปะ มีปะ
ใช่ใช่แต่ว่าขึ้นมาข้างบนน่ะเห็นชั้นลอยปะ
อ้าวเออเฮ้ยแต่
มันมี
ไปไปไป
กูว่ามันแค่สั่ง
scatter
ไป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 
กู ว่าเมื่อกี้ถ้าผ่านก็สั่งแล้วเว้ย
ไปเลยไปไปไปเข้าข้างในเข้าข้างในเข้าข้างใน
เอ้า
ว้า
<laughs> ตายหมดเลย
รู้แล้ว
มาละ ไป MC ไป MC ต้า MC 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 ต้า MC
อ้าว
เอ้าแล้วประตูไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้าไอ้เจ
ตายแล้วเพื่อน
Enemy
ไหนวะ
โอ้ย
spotted Enemy spotted
โอ้ย ไม่ไปเลยไอ้เฮียปืนควายนั่นไอ้สัตว์ หรือเราช่วยได้วะ
ใครยิงหัวกูไว้เหี้ยหัวสั่น
กลัวไม่น่าได้นะ
ไม่ช่วยได้ช่วยได้
เออได้จริง แต่ มึงช่วยยิง
เหรอ
มึงช่วยยิงหัวเพื่อนก่อนนะไอ้เหี้ย
ขึ้นได้เหรอ
รอบนนั้นก็ได้ต้ารอบนนั้น
ไม่ได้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 มัน
ไม่ได้วะ
ต้องเอานี้มันต้องเอานี้ขึ้น เอาขึ้นอันนี้เอาขึ้นอันนี้
วันนี้ไงพี่ไฟมาแล้วผมโดดลงไปแล้วพี่ก็กดขึ้น
เออ
สวย
ไปลุยสวยได้สวย
เอาดิ
สองคนน่าจะง่าย
โอ้เช่
สวยเต้
เฮ้ย
อ้าว
เออ
สวยเลยเฮ้ย
เออได้
อ้าว
สวยสวย
ไม่ต้อง
สวยดิ
สวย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 ได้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 
ลงไม่ต้องลงไม่ต้องลง
เอ้า
เฮ้ยตื้อตื้อตื้อ
เอา เอา
อ๋อไอ้ต้าเอ้ยต้ามัน200 คิวไอ้ต้านี่ไงนี่ไงได้แล้วเนี่ย
อ๋อ
อืมสวย
ไปสวย
โอ้200 คิว
ไม่ควรตีนไอ้เหี้ยเกมเหี้ยเนี่ยกูบอกให้
ตรงนี้หรือเปล่าวะห้องนี้หรือเปล่าวะ
โอ้โห
เฮ้ยไปไงเราก็ไปได้หลายคนแล้วดิทั้งนั้น
ไปได้หลายคนเลยดิเฮ้ยโอ้โหเฮีย
ใช่
โอเคไปได้หลายคนแปลว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮียตกใจหมดเลย
กดนั่งค้างด้วยเออ
โอเค โอเค
เฮ้ย
อุ้ย
ยอดละ
เฮียมันทีมันตัวทีมา
อุ้ย
มันเป็นเวลามันเป็นเวลา
ไอ้เหี้ยมันจับเวลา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 
โดดขึ้นไหนี่ไง
ถ้าโยนให้มันขึ้นเอาได้เหรอ
ได้ปะ
ไม่น่าถึงว่ะขึ้นหาง
เออได้เป็นวันแล้วนะถึงเนี่ยเอ้า
พี่เช้า
อุ้ย
อ๋อ
เฮ้ยสวย
อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แหละ
ฝั่งซ้ายตรงกลางเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออแล้วไปทีละนิดใจเย็นเพื่อน
เฮ้ย
เออ อันนี้เพิ่งเดี๋ยวกู survey ก่อน ข้างล่างมันมีกับดักเยอะมากเลยอาร์ตมันต้องเดินดีๆเลยนะ
หลังสุดก่อนหลังสุดก่อนหลังสุดเลย
กด S ค้างกด
หลังสุดเลย
S ค้างกด
ถอยมาหลังกด
S ค้างกด S ค้าง
ติดอะไรอ่ะ
S S ค้างอีกโง่ S ค้าง
กด S ค้าง ห้ามก ดปุ่มอื่นมันกดได้ปุ่มเดียว
กด S ค้าง
ไม่แต่มันมีระเบิด C4 ต้องใช้อีกลูกหนึ่งหรือเปล่า
ตอนนี้มึง เออมี C4 อยู่เนาะ
เอาต้องรีบหน่อยแล้วเพื่อน
สุดเลยต้าสุดเลยต้าสุดเลย
เฮ้ยมาถอยมาอีก
ต้องรีบแล้วเพื่อนเป็นตุลาจะหมด
ถอยมาอีก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วกระโดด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 ให้ถึง
เอ
ไอ้เหี้ยมันกระโดดยากว่ะ
มันยากด้วยกระโดด
เออ มันเลยมัน
เรียบร้อย
ไปอีกต้าไปอีกขีดไปอีก
เรียบร้อย นี่ตามึงดูไอ้สัตว์ ของจริงนี่แล้ว
เฮ้ ย
ไงล่ะของจริงต้ามึงรอ
ต้าระวังกับดักต้าระวังกับดักต้าระวังกับดัก
ถ้า เอ้า ไอ้ควาย
เฮ้ยจะผ่านแล้วดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
เอาแล้ว
อากดห้าเลย
แล้ว อ้าว
อ้าวแล้ว C4 อ่ะ
เรียบร้อยไออาร์ติดตลอดกาล
แนวแนว ไอ้เหี้ย
อ๋อ hell no
โอ้ my god
Oh my
hell no
hell no shit ฆ่ากูเลย
god จะไปเล่นแบบเหี้ยนั่นไหม
ฆ่ากูเลยเฮียฆ่ากูเลย ฆ่ากูเลย
ไปแล้ว
มึงฆ่ากูเลย
เออ
ไปก่อนแล้วไอ้เฮีย ทุกคนลองปิดไฟดิ
ฮัลโหล
เฮ้ย เฮียตกใจเลย
โอ้ยเฮีย เฮียเสียงมันโคตรดังเลยวะ
เฮ้ย
เย็ดมาก
เสียงมันดังสัสอ่ะ
พูด เกมดีกว่า
This dude what the hell is he เฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
Holy
เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะ
shit
เฮ้ยอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้
บาบายาก้ามีอยู่จริง
อุ้ยแต่เกิด
เฮ้เฮ้เฮ้
เย้ เฮ้ยใครอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันบ้างอะ
กูอยู่กับใครเนี่ยกูอยู่กับใครเนี่ย
ฮัลโหลใครอยู่
พี่
อาร์ต
ไหนอะ
มาพี่มา
อาร์ตช่วยกูด้วยอาร์ตไปไหนต่อ
ไอ้เหี้ยกูหรือกูคนเดียวเออเห็นอะไรละ
จีเดี๋ยวพี่หนีที่ G3715
เย้
เอาเต้มันหายไปเลยไม่หมดเลยเต้เอาอีกดีดี
เออสวย
ไอ้เหี้ยน่ากลัวสัตว์อันนี้น่ากลัวจังวะ
ไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นแล้ว
Holy shit
ไอ้เหี้ยอันนี้น่ากลัวจังวะ
ปิดไฟฉายกูไม่รู้อะ
เรากูด้วยเรากูด้วยเพื่อนเรากูด้วย
อาร์ตแบตที่จะหมดแล้วอ่ะ
กูไม่เห็นถือว่ากูไม่เห็นถือว่ากูไม่เห็น
ค่อยค่อยเปิดแล้วกัน
เดี๋ยวกูไม่เห็นเดี๋ยวกูไม่เห็น
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไฟหมดไอ้พีทช่วยด้วย
อะไรอ่ะ มันมีคีย์มันมีให้ใส่นี่
เฮ้ย ไปฉายหมด
ไอ้เหี้ยไฟฉายหมดจริงกูอยู่ไหนเนี่ย
มีสอง
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
2753
เหี้ยไฟไม่ติด
อาร์ตเราลองเดินกลับที่เดิมดิ
ชาร์จแบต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 หาทาง
เออชาร์จแบตดิชาร์จแบตได้ปะชาร์จแบตได้ปะ
หาทางชาร์จแบตดิ
ได้วะได้วะ
นี่ชาร์จแบต
แล้วแต่
พี่ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ยมันชาร์จแบตจริงชาร์จแบตจริงต้องยิง
อาร์ตไม่เอาพี่กลัว
มีเหี้ยอะไรวะ พี่แล้วเราจะกลับไปยังไงพี่
ก็เดินกลับไปดิ
อ๋อ
เหี้ยลมมันโคตรดังอ่ะเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเจ๊
ไอ้เหี้ยไม่เสียงวะ
ทางนี้เหรอพี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้พี่ทางนี้
อ๋อเออว่ะ
โอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยสัส เสียงดังเลยสัส
อาร์ต
ชิ้นที่ทางแค่ทางกลับเหรอวะ
ใช่ใช่กูจำได้ทุกทางเลยเว้ย
อาร์ตต้องหาที่ชาร์จแบตแล้ววะ
เออ
จริง
เฮ้ยนี่ไงใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยไอ้เชื่อเลยต้อง
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน
เอาเนี่ยไงรวมกันเลย
เฮ้ยโอ้โหเจอกันแล้วเหรอ
ชาร์จแบตก่อนชาร์จแบตก่อนชาร์จแบตก่อน
ปาเต้
พี่ไหนอะ
นี่กู
ไงนี่ไงเต้ไปกับพีเต้ไปกับพี
กูไปทางนี้แล้วกันเอ้ยเราไปนี่กับพี่
ที่ปุ๊บไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮีย
อะไรวะ
อะไรอะโดนอะไรอะ
เนี่ย ที่โดนอะไร
คือกูตกใจหมดเลยสัตว์เลยเต้
อะไรอะคืออะไรโดนอะไรอะ
เต้เต้นี่เพื่อน
ไหนกูอยู่ไหนอะ
ไปกันเลยไปเลยเดี๋ยวกูโซโล่โอ้ย
เฮ้ย มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วกูเราต้องรีบไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยทางตันดีกว่า
จอนี่กูกลัว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
Sauce. Among Us.